รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้มีเจตนาหรือสนับสนุนให้มีการเล่นพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ที่ทราบแบบว่าถูกเยอะๆที่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ
20 กว่า
20 กว่าล้าน 20 กว่าล้าน
20 กว่าล้าน
นี่จัดจะมาดูใกล้ๆเฮ้ย
ขึ้นเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเลขอะไรตรงกันไหม
เอ้ยหนูได้แล้วหนูมองไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ
ล่าท้าหวย
ล่าท้าหวยเหมือนเดิมนะฮะทุกท่านนะฮะอยากจะบอกว่าช่วงนี้นะฮะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะฮะย้ำเลยว่าการจะตกการจะตกการจะตกครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดบ่อเงินจังหวัดปทุมธานีค่ะซึ่งที่นี่นะคะพี่ป๋องมีต้นตะเคียนเยอะมากคือเยอะที่สุดที่รวบรวมอยู่ในวัดเดียวและเท่าที่มิวเคยเห็นมาเลยค่ะ
อือฮึ โอ้โหข้อมูลนี้ปึกมากเลยนะฮะ
ค่ะ
ส่วนจะเยอะแค่ไหนนะฮะและวันนี้นะฮะจะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากทุกท่านเนี่ยเราไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ เดินมาถึงตรงนี้ฮะคุณผู้ชมน้องมิวฮะนี่ครับนี่คือต้นไทร
ต้นไทรค่ะ
นะฮะ ใหญ่มาก
ค่ะแล้วก็มีศาล
ครับ
ปู่กับย่าใช่ไหมคะศาลตายายเหรอคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะฮะเห็นทีมงานบอกนะฮะว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านเนี่ยมาขอหวยมาขอเลขเด็ดนะฮะแล้วก็ถูกกันเยอะมากนะครับอันนี้ผมกับน้องมิวไม่เคยมาเลยนะ
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่ว่าชื่อเสียงของที่นี่ต้องบอกว่าก็ฉ่อนมากเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยเพราะว่าเห็นทีมงานบอกว่าวันที่15น้องมิวเป็นวันที่พีคมาก
ค่ะ
วัน15เนี่ยจะมากันแบบเยอะเลยเพื่อจะมาขอเลขเด็ด
ใช่ จะมีของขายมีหนังกลางแปลง
ใช่ ใช่
ฉายด้วยค่ะ วันขอเลขเนาะวันก่อนหวยออก ค่ะงั้นขออนุญาตเดี๋ยวไหว้
เอามา ได้ครับ
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ออกมาแล้วครับ
เลขสี่ค่ะเลขสี่
โอเคโอเคโอเค
เลขสี่ พี่ป๋องเอาไหมเดี๋ยวหนูถืออันนี้ให้ค่ะ
ได้ ปู่ย่าขออนุญาตนะครับ
มาแล้วค่ะ
8ครับ
8ค่ะ8มาอีกแล้วค่ะ
8 มาบ่อยมาก
มาให้คิดอีกแล้ว
โอเค อ่ะตรงนี้นะฮะตรงศาลปู่ศาลย่านี่นะฮะเราก็ได้คนละเลขนะฮะมิ้วได้เลข
ค่ะ 4ค่ะ
4พี่ได้เลข
8ค่ะ
8เป็น4884นะฮะจดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
น้องมิ้วคุณผู้ชมฮะเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปดีกว่า
ค่ะพี่ป๋อง
ไปครับไป วัดบ่อเงินเดิมทีนี่ไม่ได้มีต้นตะเคียนมากมายขนาดนี้นะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งฮะชาวบ้านเนี่ยได้มาซื้อที่ซึ่งอยู่ด้านหลังของวัดบ่อเงินและก่อนที่ตนเองจะซื้อที่เนี่ยบริเวณดังกล่าวนั่นเองเนี่ยนะครับเพื่อทำบ้านพักอาศัยตนได้นั่งสมาธิก็พบว่ามีที่ดินที่ดินหนึ่งฮะมีหญิงสาวสวมชุดไทยสบายเฉียงนั่งอยู่บนบ้านทรงไทยจำนวนหลายคนตนจึงคิดตามหาที่ดินดังกล่าวจากนั้นตนจึงพบที่ดินแปลงนาแปลงนี้ตั้งอยู่หลังวัดบ่อเงินจึงขอซื้อที่ดินจำนวน6ไร่ก่อนปรับที่ดินตนได้ทำพิธีตามความเชื่อเพื่อให้ที่ดินแปลงนี้เวลาอาศัยอยู่จะได้มีความสงบร่มเย็นโดยไม่คิดว่าจะมีต้นตะเคียนอยู่ใต้ดินและยังมีถึง7ต้นด้วยกันอีกด้วยซึ่งเมื่อพบต้นตะเคียนมากมายขนาดนี้จึงได้นำมาไว้ที่วัดบ่อเงินแห่งนี้นั่นเองครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะอย่างที่เราเห็นนะฮะว่านับแล้วเนี่ยมีร่วม20กว่าต้นนั่นเองครับ หลวงพี่ขออนุญาตนะครับนะฮะวัดบ่อเงินนี่อายุอานามนี่กี่ปีแล้วครับ
ก็เริ่มสร้างวัดนะ2455
2455
ค่ะ
แล้วก็เริ่มสร้างโบสถ์เนี่ย2465
ค่ะหลวงพ่อคะเราช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของต้นตะเคียนหน่อยได้ไหมคะว่ามาได้เยอะขนาดนี้ได้ยังไง
เดิมทีอยู่ฝั่งคูขวาง
ครับ
เขาจะถมที่ เนี่ยคือเหมือนว่าโรงงานเขาซื้อที่ไว้แล้ว
อ๋อมีโรงงานซื้อที่ไว้แล้ว
แล้วพอดีรถแมคโครเนี่ยเขาไถดินไปเจอ
อ๋อ
แล้วก็ขุดขึ้นมา
ครับ
ก็ประมาณ30กว่าต้นแหละแต่มาไม่หมดมาแค่ 25 26นี่นะมีชื่อหมดทุกต้น
โอ้ แล้วทำไมถึงไม่เอามาให้หมดเลยครับ
เพราะมันสลายไปกับดิน
อ๋อ
เพราะมันอยู่กับดินมาเนี่ย100 กว่าปี
ครับ
แต่เขาทำนาก่อนนะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาทำนาเสร็จแล้วเนี่ยเรื่องไงไม่รู้เขาขาย
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็มาเอาดินมาถม
ครับ
แล้วเขาขุดเจอเหมือนเกตดินแล้วไปเจอ
อ๋อ
ค่ะหลวงพ่อคะแล้วต้นตะเคียนเยอะขนาดเนี้ยหลวงพ่อเคยเจอเจ้าแม่ตะเคียนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ก็ยังไม่เคยนะแต่มีโยมก็เห็นกัน
อ๋อมีคน
ที่เขาว่าเห็นกันยังไงครับ
ก็เป็นรูปแบบผมสบายเฉียงสีเขียวสีเหลืองงี้นะ
อืม ครับ
เป็นเหมือนแบบเหมือนนางสวยๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วคนก็บนบานศาลกล่าวให้ถูกนั่นถูกนี่เขาถูกหวยกันนะแล้วก็มาแก้บนกัน
ครับ อืม อืม
แล้วหลวงพ่อคะแล้วอย่างงี้คือที่ทราบแบบว่าถูกเยอะๆที่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะหลวงพ่อพอทราบไหมคะ
ถ้าถูกเยอะๆก็20 กว่า
โอ
โอ้โฮ
้ 20 กว่าล้าน20 กว่าล้าน 20 กว่าล้าน แล้วส่วนมากคนก็จะมากัน เยอะๆวันไหนหลวงพ่อ
ก็10วันที่15
15
อ๋อ
เนี่ยจะมีร่างทรงมา
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าอย่างก่อนสิ้นเดือนเนี่ยก่อนที่30 31จะมาเยอะ14
อ๋อ
มีนาเนี่ยจะครบรอบพ่อปู่แม่ย่าเพราะเป็นวันที่พ่อปู่แม่ย่ามาอยู่ที่วัดบ่อเงิน14 มีนาทุกปีผู้คนตัวลุกเลย
อืม ครับ
ค่ะ
เราต้องบวงสรวงทุกปีวันที่14 มีนาเนี่ย
ขอบคุณมากครับหลวงพ่อครับขอบคุณครับ
เจริญพรโยม
มาน้องมิ้ว มาถึงตรงนี้เราก็ต้องมาเสี่ยงเซียมซีกันอีก
ใช่ค่ะ
ดูซิว่าจะออกเลขอะไร
เขาบอกให้ขอพ่อปู่แม่ย่า <chuckles>
ขอพ่อปู่แม่ย่านะครับ
ค่ะ
เฮงๆปังๆนะครับ เซียมซีดูซิออกมาเลขอะไรน้องมิ้ว
ขอเลขเด็ดให้ลูกทีนะคะ <chuckles> มาแล้ว เลข
เออ
3ค่ะ
เออ เลข 3เลข 3เลข3เลข3โอ้ยขออนุญาตนะครับ
อย่าง 3
เขาไม่ค่อยดี
<chuckles> มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
<chuckles> เลขนี้มาอีกแล้ว
เลขอะไรน้องมิ้ว
เลข1 ค่ะ
อ้าว
<chuckles> พี่ป๋องเราได้เลขอะไรกันแล้วบ้างนะ
เอาของมิ้วก่อนไหมของมิ้วตรงนู้นได้เลข4แล้วก็เลข
ค่ะ 4 3 ค่ะ
3 ของพี่ได้เลข8แล้วก็ได้เลข1
ไอ้ของพี่ป๋องคือเลขของครั้งที่แล้วหมดเลยเนาะ
เออ
8กับ1
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<chuckles> ค่ะ
จะมี3113น่าสนใจขอบคุณครับ
ค่ะ
เหมือนกับทางวัดอะน้องมิ้วคุณผู้ชมฮะเขากำลังแบบซ่อมแซมบูรณะกันอยู่เนาะ
ค่ะ
เนี่ยเห็นแบบว่ามีการปูกระเบื้องด้วยนะฮะเนี่ยเขาจะมี่ป้ายบอกว่าร่วมบริจาคปูกระเบื้องร่วมทำบุญอะไรต่างเงี้ยนะฮะที่วัดบ่อเงินเนี่ยนะแต่ณตรงนี้ฮะใช้คำว่าผมขนลุกนะ
ใช ค่ะ
คือผมว่าน้องมิ้วน่าจะรู้สึกเหมือนกันก็คือเราไม่เคยเจอผมใช้คำว่า เจ้าแม่ตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนใช่
หรือว่าต้นตะเคียนที่
เยอะ
มองไปเนี่ยเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
เยอะจริงฮะผมเห็นอย่างต้นเนี้ยต้นใกล้ตัวผมเนี่ยฮะน้องมิ้วดูโอ้โหดูฮะ
ค่ะ อันนี้ขนาดใหญ่นะคะพี่ป๋อง
นี่ยาวยาวมากจากนี่ไปนู่นเลยนะ
ใช่
บางต้นก็ใหญ่นะฮะ
ค่ะเขาห้ามนำแป้งมาทาแม่ย่าตะเคียนทอง
อ้าว อ๋อนี่เขียนป้ายบอกไว้เลย
เพราะว่าอะไรนะไม่ชอบแป้ง
อ๋อคือท่านไม่ชอบแป้ง
ท่านไม่ชอบแป้งค่ะ
อ๋อ
และจะมีโชคมีลาภถ้าไม่ทา
อ๋อโอ้ถึงว่าเราไม่ค่อยเห็นแบบรอยที่เป็นแป้งขาวโพลนไม่ค่อยมีนะ
โอเค มีรอย ใช่ใช่ค่ะ
น้องมิวเนาะ
มีนิดหน่อยอาจจะแบบคนไม่รู้เนาะ
น้องมิวฮะคุณผู้ชมฮะอย่างที่น้องมิวบอกนะว่าในนี้เขาห้ามเอาแป้งมาทาเพราะว่าแม่ตะเคียนไม่ชอบ
ค่ะพี่ป๋อง ใช่
เราก็เลยใช้วิธีการ
แปะทอง
แบบเรานะ
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ไม่เคยเห็น แปลกมาก
ปะทองที่แม่ตะเคียน
ค่ะ
อ่ะลองดูฮะเดี๋ยวพอแปะเพราะว่าเขาห้ามใช้แป้งไงเราใช้แผ่นทองเนี่ยแปะแล้วลองถูดู
ค่ะ ค่ะ
ดูซิว่าจะขึ้นมาเลขเนี่ยอ่ะ
ให้พี่ป๋องลองก่อนเลย
พี่ก่อนนะขออนุญาตนะ ลองดูฮะเราก็ค้นหากันทุกกลวิธีแหละครับ
<chuckles>
สุดท้ายได้เลขมา แล้วนะครับ
เอ้
นี่
ย
ผมเห็นนะนี่จะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนี่ เห็นอะไรฮะเห็นอะไรฮะนี่เห็นเป็นเลขอะไรฮะนี่ไม่พูดนี่เลขอะไร
เอ้ยหนูเห็นสองทำไมหนูเห็นเป็นอีกเป็นสองเลขอะนะ
นี่ เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นนะ
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าตั้งจิตอธิษฐานได้ดีมันไม่ขอแม่ เฮ้ย
ขึ้นเหมือนกันค่ะ
เห็นเลขอะไรตรงกันไหม
เลข3กับ8หนูมองได้สองอัน
ใช่
หนูมอง3กับ8
พี่มองเป็น8
ใช่ใช่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ค่ะอันนี้ก็คือ
พี่มองเป็น8
8ใช่หนูขึ้น3ก็ได้8ก็ได้
ใช่
แล้วแต่คนมองอะค่ะ
ของพี่มองเป็น3แล้วมีอันพี่อะ
อันนี้3 3
3ตรงกันเนอะ
ค่ะนี่ก็8กับ3อันนี้หนูมองได้สองอันนะไม่รู้หนูมองเห็นสองอัน
ใช่เมื่อกี้เนี่ยพอตอนมิ้วขูดปุ๊บแล้วพี่นึกถึงเลขนี้เลขแรกเลย
เลข 8ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ข้างบนเนี่ยของพี่บอกหนูคิดถึง8เลขแรกแล้วก็มา3
พี่3
อ่าต้องสลับกันนะ
เฮ้ยเรื่องของผู้ชมกลายว่า
ค่ะ
เฮ้ยผมว่าก็โอเคนะ
ค่ะ
หลังจากเอาแผ่นทองมาแปะแล้วก็ถูถูแล้วก็ดูเหมือนว่าขึ้นเลขเร็วด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
จากที่เห็นเนี่ยผมว่า จินตนาการหรือจะมโนแล้วก็ตามแต่นะแต่ผมว่าจากที่เราเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่าเป็นเลขที่เราเองไม่ได้คิดเองนะ
ใช่ค่ะใช่เห็นพร้อมกัน
ก็เห็นอยู่ว่าเป็นเนี่ยเลข3 เนี่ยเป็นเลข8เนี่ยนะครับ
เอาตั้งแต่ที่ต้น
ต้นไทร
ไทรนะคะหนูได้4พี่ป๋องได้
8
8แล้วพอมาจุดนี้
ครับ
หนูได้3
พี่ได้1
3 1แล้วพอมาจุดนี้
ครับ
พี่ป๋องได้3แต่หนูว่าเห็นเป็น8ก่อนแล้วเห็นเป็น3แล้วพอมาของหนูก็เป็น
ใช่ เป็น 8ก็สี่เลขเองนะเอาละฮะ
8 ค่ะ <chuckles>
<laughs> คุณผู้ชมจดกันทันใช่ไหมฮะจดกันทันแล้วก็ตามลุ้นกับเราไปในทุกๆครั้งกันแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
วันนี้เรามาที่วัดบ่อเงินฮะเพื่อจะเอาตัวเลขมาฝากผู้ชมนะฮะแล้วก็ได้ตัวเลขสมดังปรารถนาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวนี้เป็นหน้าที่ของทุกท่านแล้วฮะว่าเมื่อได้ไปแล้วเนี่ย จะบิด
จะไปตี
จะตี
ใช
อะไรยั่งไงแล้วแต่นะของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญโชควาสนาเหมือนกันนะฮะ
ดวงใครดวงมันค่ะ
ดวงใครดวงมันครับแต่สำคัญก็คือแนะนำว่าให้ซื้อที่เป็นลอตเตอรี่ของรัฐบาลดีกว่าไปซื้อพวกใต้ดินไม่เอานะฮะเอาแบบที่มันถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและส่วนสำหรับใครนะคะที่มีสถานที่เด็ดๆขลังๆนะคะหรือมีตัวเลขแฝงอยู่ก็อย่าลืมมาแนะนำพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้ค่ะหรือใครที่เคยถูกหรือขอพรได้ตามที่ขอก็อย่าลืมมาแชร์เล่าประสบการณ์กันได้ค่ะ
เอาละวันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกว่าถ้ามีโอกาสก็ผ่านมานะที่จังหวัดปทุมธานี
ค่ะ ค่ะ
แวะมากันได้ที่วัดบ่อเงินกันละกันวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะและเจอกันใหม่กับล่าท้าหวยว่าเราจะไปที่ไหนนะวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีคร
ค่ะพี่ป๋อง สวัสัดีค่ะ
บ